มาฟัง case study กัน ลูกมีพี่น้องรวม12คน น้องชายของลูกเป็นคนที่10เริ่มป่วยเป็นมะเร็งที่ไตข้างซ้าย เมื่อเดือนกันยายนปี 40 ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาล ได้รับเคมีบำบัดจนกระทั่งปี 44 เพราะว่ามะเร็งได้เริ่มลุกลามไปที่ตับและกระดูก จนทำให้แขนข้างซ้ายหัก ต้องผ่าตัดกระดูกต้นแขนข้างซ้าย ในเดือนธันวาคมปี 45 ได้รับการฉายแสง 12 ครั้ง จนกระทั่งเดือนมีนาคม 46 มีอาการปวดมาก และถึงแก่กรรมในวันที่ 6 เมษายนปี 46 ปกติน้องชายของลูกเป็นคนขยัน มีความพยายาม มานะอดทนในการทำงาน มีความรับผิดชอบสูง ชอบทำบุญ จิตใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อต่อทุกคน เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ และผู้มีพระคุณ เป็นที่รักของทุกคนที่ได้รู้จัก มีเรื่องน่าแปลกก่อนการเสียชีวิตของน้องชาย คือ วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 46 น้องชายของลูกเริ่มไม่รู้สึกตัว ลูกก็เทปสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น เปิดให้ฟังข้างหูตลอดเวลา และลูกก็ได้พูดถึงบุญต่างๆ ที่น้องชายของลูกได้ทำกับวัด อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะ นี่แหละถูกหลักวิชาเลย เพราะทุกครั้งที่ลูกชักชวนเขา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระธรรมกายประจำตัว บุญผ้าป่ากฐิน บุญเลี้ยงภัตตาหารพระสังฆาธิการ ซึ่งเขาก็จะร่วมบุญด้วยความเต็มใจทุกครั้ง เขาเคยไปที่วัดและนั่งสมาธิที่ห้องปัญญา ขณะจะกลับเขาได้ยินเสียงดัง ที่หู ในหูว่า อย่าลืมไปกราบคุณยาย ซึ่งเขาไม่รู้จักคุณยาย เพราะไม่เคย ไปวัดมาก่อน จึงได้โทรศัพท์มาถามลูก ลูกก็เลยบอกเขาซึ่งขณะนั้นเป็นช่วงที่ยังมีการสวดพระอภิธรรม ให้กับคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูง คือประมาณปี 44 เขาก็เลยได้ไปกราบคุณยาย น้องชายลูกชอบมหาธรรมกายเจดีย์มาก เวลาเขาขึ้นเครื่องบินเดินทางไปไหน จะพยายามหาที่นั่งเพื่อมองหา พระมหาธรรมกายเจดีย์ได้ชัด ในวันนั้นเป็นวันที่แพทย์คาดว่าเขาคงจะเสียชีวิต แต่พอประมาณ 4 ทุ่มเขากลับรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ พูดคุยขออาหารซึ่งก็รับประทานได้มาก เพราะว่าอาทิตย์ที่30มีนาคมตอนเย็นพระอาจารย์ศักดิ์ชัยคุณอายุโตและน้องๆผู้ประสานงานภาค8ก็ได้มาเยี่ยม ขณะนั้นเขาลิ้นแข็งพูดไม่ค่อยได้ ลูกก็ได้ถามเขาว่า จะสร้างองค์พระถวายพระสังฆาธิการเพิ่มอีกกี่องค์ เขาพยายามจะพูดออกมาว่าองค์พระองค์ละเท่าไหร่ จริงๆแล้วเขาได้สร้างไปแล้ว1องค์ ลูกก็บอกเขา เขาเงียบไปเหมือนพูดไม่ออก ทุกคนก็พยายามลุ้นให้เขาพูดออกมาเอง ลูกถามว่าจะสร้างเพิ่มอีก1หรือ2องค์ เขาก็ทำท่าว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ แต่เขาพูดไม่ออก จนในสุดเขาหลุดออกมาว่า เขาพูดว่าไง10 องค์ ขอน้ำส้ม เมื่อเขาดื่มน้ำส้มไปครึ่งแก้วเขาก็สามารถพูดออกมาว่า สร้าง5 องค์
สาธุ
ซึ่งทุกคนก็อนุโมทนากันใหญ่
ครับ
ก่อนที่หลวงพี่จะกลับได้ให้พร เขาก็สามารถพูดออกมาด้วยเสียงดังว่าสาธุ แล้วก็ถวายผ้าไตรจีวร1ชุด คืนนั้นเขากลับรู้สึกตัวเหมือนคนปกติ พูดคุยได้โทรศัพท์หาเพื่อนสนิทวันรุ่งขึ้นเขาก็สั่งเสียและทำพินัยกรรมโดยแพทย์ผู้รักษาเซ็นเป็นพยานว่าเขามีความรู้ตัวสมบูรณ์ทุกอย่าง นี่เป็นการเตรียมตัวที่ดีมากได้พี่สาวเป็นกัลยาณมิตรทำถูกหลักวิชา จากนั้นเขาก็พูดคุยได้รับประทานอาหารได้ จนญาติรู้สึกดีใจ แล้วก็ได้ถวายปัจจัยสร้างองค์พระในวันอังคารที่1 เมษายน
สา
โดยมีพระอาจารย์มารับเนื่องจากเป็นวันที่มีการปฏิบัติธรรมที่ศูนย์จุฬา และได้ถวายผ้าไตรจีวรอีก1ชุด แม้ว่าก่อนหน้านี้ลูกได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วแต่เขาเสียชีวิต วันเสาร์ที่5 เมษายนเขาหลับไป ดูเหมือนไม่รู้สึกตัว ความดันโลหิตตก แพทย์ได้มาให้ยาเพื่อให้ความดันโลหิตขึ้น ซึ่งสัญญาณชีพต่างๆก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจ พอกลางคืนวันนั้นประมาณ 2:00 เขากลับตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพูดคุยได้ทานอาหารได้ ใส่บาตรพระได้ ปกติทุกเช้าลูกจะนิมนต์พระมารับบาตรที่ห้องคนไข้ทุกวัน ต่อมาเวลา 13:00 น.วันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน ความดันโลหิตเริ่มตกอีกและเริ่มหายใจช้าลงซึ่งก่อนหน้านี้ลูกได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัด มาสวดโพชฌงค์7และสวดพุทธคุณ 49 จบ ซึ่งเขาก็ค่อยๆหยุดหายใจไปโดยสงบ ก่อนจะได้ถวายผ้าไตรชุดที่ 4ซึ่งลูกเข้าใจว่าเขายังคงอยู่ในห้องนั้นจึงบอกเขาและได้ถวายแทน ถูกหลักวิชาเลยเนี่ย ต้องถือว่า ผู้น้องชายนี่เป็นผู้มีบุญนะแต่ฟังเสียงสวดมนต์ก่อนเดินทาง น้องชายลูกตายแล้วเป็นไหน บุญที่น้องชายได้ทำก่อนตายเขาจะได้รับหรือไม่อย่างไร สิ่งที่ลูกได้เตรียมให้กับน้องชายก่อนตายจะมีผลต่อน้องชายอย่างไรเช่น เปิดเทปให้ฟังนิมนต์พระมาสวด น้องชายมีวิบากกรรมอย่างไรทำไมถึงป่วยเป็นโรคมะเร็ง และเสียชีวิตในขณะที่อายุยังไม่มาก เหตุการณ์ที่น้องชายไปนั่งสมาธิที่ห้องปัญญา แล้วได้ยินเสียงว่า อย่าลืมไปกราบคุณยายเกิดขึ้นเพราะอะไร ก็น่าคิดเหมือนกันเนาะเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่น่าแปลกใจเกิดขึ้นได้อย่างไรเช่น แพทย์คาดว่าจะเสียชีวิตในวันนี้แต่ก็กลับรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ แล้วก็พูดคุยรับประทานอาหารได้เป็นปกติ เรามาฟังกันเลยนี่ฝันนี่ฝันกันนะจ๊ะ น้องชายเป็นมะเร็ง และเสียชีวิตตอนอายุ 48 ปี เพราะ เป็นกรรมในอดีต เคยเป็นขุนนาง และก็ได้รับเงินสินบน ทำถูกให้เป็นผิด และทำผิดให้เป็นถูก เช่นคราวหนึ่ง ได้ทำหน้าที่ปกครองเขตคล้ายในอำเภอ ได้ทำการตัดสินคดีหนึ่งในเขตการปกครองของตัว โดยเรื่องมีอยู่ว่า พ่อค้าใหญ่คนหนึ่งมีคดีพิพาทกับชาวบ้าน เรื่องเขตที่ดิน ตนเองก็ได้รับสินบนจากพ่อค้าใหญ่ จึงตัดสินคดีให้พ่อค้าชนะความ ทั้งๆที่พ่อค้าไม่ถูกต้อง แล้วก็ชาวบ้านถูกต้องเป็นต้น ทำอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้เป็นอาจิน ทำให้ผู้คนเดือดร้อน วิบากกรรมนี้จึงทำให้มาเป็นมะเร็งที่ไต แล้วก็ลามมาถึงกระดูก แล้วก็ในชาตินั้นบางครั้งก็ทำร้ายคนบริสุทธิ์ จึงทำให้อายุสั้น เหตุการณ์ที่น้องชายได้ยินที่ห้องปัญญา ว่าให้ไปกราบคุณยาย ทั้งที่ไม่รู้จักคุณยายเพราะไม่เคยมาวัดมาก่อน ได้ยินที่ในหูเพราะ อะไร เพราะเทวดาที่รักษาวัด ได้รับกระซิบข้างหูตอนที่ใจเขาใส เพิ่งจะออกจากนั่งสมาธิมา เนื่องจากเห็นว่าเขามาใหม่ อยากให้เขาได้บุญ แล้วเทวดาก็อยากจะได้บุญด้วย เพราะคุณยายเป็นทักขิไณยบุคคลได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
โอสาธุ
เทวดารักษาวัด โอ้ยเยอะแยะ เดินชนกัน เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเช่น แพทย์บอกว่าจะเสียชีวิตวันนี้ แต่กลับมีอาการดีขึ้นเพราะใจเขานึกถึงบุญ นึกถึงบุญได้โดยเฉพาะบุญสร้างองค์พระ เพราะเขามีจิตศรัทธาทำด้วยตนเอง จึงมีอาการคล้ายๆกับเปลวประทีป วาบสุดท้าย ที่สว่างยาวนานกว่าธรรมดาหน่อยหนึ่ง สิ่งที่ลูกทำให้กับน้องชายก่อนน้องชายตาย เช่นเปิดเทปสวดมนต์ให้ฟัง แล้วก็นิมนต์พระมาสวดเป็นการทำถูกหลักวิชา คือ ทำให้ใจของน้องชายเป็นกุศล ใจผ่องใส และตัวลูกเองก็จะได้บุญมากด้วย เพราะได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรนี้ บุญนี้ก็จะมีอานิสงส์ ติดไปทั้งภพนี้และภพหน้า จะทำให้ลูกนะมีจิตผ่องใส จะไม่มีใครมาทำให้ ลูกจิตใจขุ่นมัวเศร้าหมอง อีกประการก็เป็นบุญเก่าของน้องชายด้วย ที่มีความกตัญญู กตเวที เลี้ยงดูปรนนิบัติบิดามารดาอย่างดีในอดีตชาติ และปัจจุบันนี้ ก่อนตาย น้องชายก็ดูยังแข็งแรงพูดจาได้ดี คล้ายพลังชีวิตครั้งสุดท้าย และใจน้องชายอยู่ในบุญตลอดเวลา มีปีติมาก จึงทำให้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ไปอย่างหลับแล้วก็ตื่นขึ้น กลางวิมานทองชั้นดาวดึงส์ เป็นเทพบุตรเฟส 2มีความสุขมาก สามารถรับบุญที่อุทิศไปให้ได้ ขณะนี้กำลังชื่นชม ตรวจตาดูวิมานและทิพยสมบัติของตนเอง และกำลังศึกษาชีวิตในสังคมใหม่ ได้ฝากความมาถึงพี่สาวว่าขอบพระคุณ และซาบซึ้ง ในสิ่งที่พี่สาวได้กระทำ ที่เป็นกัลยาณมิตรให้ ทำให้ เขาได้มีโอกาส มาเกิดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้
สาธ
นี่ก็
ุ
เป็นเคสสตี้ย่อๆ